เกษตรจังหวัดกระบี่ค่ะได้ส่งเสริมเกษตรกรใช้ถ่านชีวภาพจากวัตถุเหลือใช้นะคะทางการเกษตรร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีแก้ปัญหาภัยแล้งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นายชำนาญนุ่นดำเกษตรจังหวัดกระบี่ได้กล่าวถึงโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ถ่านชีวภาพจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงการปรับปรุงดินส่งเสริมให้ต้นพืชเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงโดยบอกว่าขณะนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่จึงได้จัดโครงการศึกษาการจัดการดินปุ๋ยและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้งบประมาณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยกำหนดให้มีต้นแบบองค์ความรู้การจัดการจำนวนสามแปลงโดยแยกเป็นสามชนิดพืชในสามอำเภอได้แก่อำเภอเมืองชนิดพืชชะอมอำเภอเกาะลันตาชนิดพืชแตงโมและอำเภออ่าวลึกชนิดพืชคือฟักทองให้เกษตรกรศึกษานำไปใช้ประโยชน์ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมเข้าฐานการเรียนรู้จำนวน สี่ ฐาน คือการเลือกชนิดวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตร การผลิตเตาถ่าน ไบโอชา การแปรรูปและผลิตภัณฑ์จากถ่านไบโอชา และประโยชน์จากถ่านชีวภาพ ซึ่งเกษตรกรเจ้าของแปลงพร้อมด้วยเกษตรกรเครือข่าย และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ